ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดแบบฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนก็คงรู้นะครับเนาะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับจะมีการแจกของฟรีแน่นอนนะครับก็คือวันนี้นะครับเนาะจะมีกิจกรรมหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าชอบหมายเลขอะไรนะครับเนาะให้โหวตหมายเลขอันนั้นได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็คือจะน่าแบบว่าเคยได้เล่นไปแล้วนะครับส่วนคนที่ไม่เคยเล่นนะครับพี่จะอธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับเนาะจะมี2หมายเลขนะครับก็มีหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะแล้วก็จะมีของรางวัลแต่ละหมายเลขด้วยนะครับถ้าชอบหมายเลขอะไรนะครับเนาะก็คือให้โหวตหมายเลขอันนั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็การแจกของนะครับเนาะจะแจกในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สามารถโหวตได้นะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะมาสอนรับของฟรีด้วยนะครับเนาะตอนนี้นะครับสามารถรับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็ยังไม่รู้จักเล่นนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่ากิจกรรมตัวใหม่มีอะไรบ้างแล้วก็เราสามารถรับของฟรีจากไหนบ้างนะครับเนาะในตอนนี้นะครับน้องๆเพราะว่าพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าตอนนี้นะครับมีกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากรู้นะครับว่าจะรับของฟรีได้จากไหนนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เท่านี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าจะได้รู้ทุกอย่างเลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้บัตร Garena ฟรีๆก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกบัตร Garena ฟรีๆให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับหมายเลข1ในสัปดาห์นี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนขอมาเยอะมากๆนะครับเนาะว่าอยากให้นะครับเนาะก็คือพี่แจกลูกซองเก่าบ้างนะครับเนาะหรือว่าลูกซองตัวเก่าที่เคยเล่นมานะครับเพราะว่าปัจจุบันมีการอัพเลเวลได้นะครับเนาะแล้วก็โคตรโหดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะแจกตัวนี้ให้เลยละกันนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของลูกซองควง Dead Eye นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะไม่ใช่ลูกซองควงนะครับน้องๆก็คือลูกซองเก่า Dead Eye นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือโหวตได้เลยนะครับเนาะพิมพ์คำว่าลูกซองนะครับเนาะหรือว่าหมายเลข1ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าพิมพ์เลข1มาก็ได้ธรรมดานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการโหวตนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าการโหวตนะครับเนาะก็จะมีข้อทางนี้นะครับเนาะก็คือ1เลยกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ2เลยโหวตได้นะครับเนาะแล้วก็3นะครับก็รอลุ้นนะครับว่าวันพรุ่งนี้นะครับหมายเลขอะไรจะชนะนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็หมายเลขที่2นะครับเนาะก็คือไม่แพ้กันเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของ สกาชมพูนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้สกาชมพูนะครับเนาะเพราะว่า patch ปัจจุบันนะครับเนาะก็คืออัพเลเวลได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าบวกลั่นสองประมาณนี้นะครับเนาะก็คือโคตรรั่วนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับก็เป็น damage หนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ลั่นสองนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น skin ปืนที่โหดมากๆนะครับเนาะแล้วก็เป็น skin ปืนนะครับที่หลายๆคนอยากเล่นนะครับเนาะแล้วก็เป็น skin ปืนที่คนอยากได้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าเอามาให้โหวตละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะให้พิมพ์คำว่าสกาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าไม่มี skin ปืนนะครับก็รีบโหวตได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าพี่เห็นหลายคอมเมนต์แล้วนะครับเนาะที่แบบว่ามาคอมเมนต์นะครับเนาะว่าอยากได้ในส่วนของสกาชมพูนะครับเนาะวันนี้นะครับก็เลยแบบว่าเอามาแจกให้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็โหวตได้เลยนะครับเนาะแล้วก็เรามาเข้ากิจกรรมในเกมกันบ้างดีกว่านะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมในเกมวันนี้นะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเล่นได้นะครับเนาะตั้งแต่วันที่ 24 นะครับเนาะจนถึงวันที่ 9 นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะจะมีของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของบัตรเพชรนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตร EVO นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรสร้างห้องนะครับเนาะ skin ระเบิดแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นตัวละครตัวเก่าแต่สามารถปลุกพลังได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของซุปเปอร์หญิงนะครับที่แบบว่าสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับสามารถรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วยังไม่หมดนะครับเนาะก็คือเป็นภารกิจนะครับเนาะระเบิดความมันนะครับก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับเนาะแล้วก็กล่องศพนะครับเนาะที่สำคัญก็คือจะมีทางด้านของ ice wall ด้วยนะครับเนาะแล้วก็สเก็ตบอร์ดด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็วันที่สามารถนะครับเนาะก็คือรับเหรียญปลุกพลังได้นะครับเนาะก็เป็นวันที่1นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมแอบแจกด้วยนะครับเนาะที่เริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่4นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin รถนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของร่มนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็หลายคนคงถามพี่แน่นอนนะครับเนาะว่าเราสามารถรับได้จากไหนรับได้ยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการรับนะครับก็สามารถรับได้แบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนรับแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถรับได้จากไหนรับได้ยังไงนะครับเนาะก็คือสำหรับการรับนะครับเราสามารถรับได้ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้แบบฟรีๆสามารถรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเอฟเฟกต์ไฟนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรโหดเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องศพตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรโหดเลยนะครับน้องก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ice wall ตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น skin บูมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือตรงนี้เราสามารถรับได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของเพลงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่า เราสามารถรับได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนที่ไม่ถาวรนะครับเนาะก็สามารถรับได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มีเหรียญปลุกพลังนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะทั้งหมดนี้นะครับก็คือสามารถลงไปเล่นในโหมด4 ได้นะครับเนาะก็สามารถรับได้ทั้งหมดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านขวาบนอีกนะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมขวาบนนะครับก็คือเราจะได้ไปเก็บโทเค็นนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรม login นะครับเนาะก็คือตรงนี้นะครับสามารถรับได้วันที่4นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรม login นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะรับได้วันที่1นะครับวงน้องขออภัยด้วยกันนะครับเนาะก็คือรับได้วันที่1เดือน4นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของการเก็บโทเค็นนะครับเนาะแล้วก็สามารถนะครับเนาะมาแลกชุดตัวนี้ได้แบบฟรีๆนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าชุดตัวนี้นะครับเนาะสามารถแลกได้แบบฟรีๆแล้วก็สามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดฟรีๆนะครับเนาะต้องไปชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้ชุดตัวนี้นะครับเนาะต้องมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับแล้วก็การเก็บโทเค็นนะครับเนาะก็ง่ายแสนง่ายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ของฟรียังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีนะครับเนาะยังเหลือเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าของฟรีมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของบัตรอีโวนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ skill อัปเดตหรือว่าปลุกพลังได้เลยครับเนาะที่จริงก็เป็นตัวละครตัวเก่านะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเหรียญปลุกพลังตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับเราสามารถเก็บโทเค็นได้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือสามารถรับโทเค็นได้แบบง่ายๆนะครับเนาะสามารถรับได้แบบภารกิจรายวันเลยนะครับเนาะสำหรับโทเค็นนะครับน้องๆก็สามารถรับได้ตรงซ้ายมือนะครับเนาะก็เป็นภารกิจรายวันตรงนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับน้องๆนี่นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า1วันเราสามารถรับได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสามารถเล่นได้ทุกโหมดเลยนะครับเนาะถ้าอยากรับโทเค็นนะครับก็เป็นภารกิจรายวันนะครับเนาะเข้ามาอ่านตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อรับภารกิจรายวันนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะแล้วก็สามารถเอาโทเค็นนะครับเนาะไปเล่นตรงนี้ได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นตรงนี้นะครับที่แบบว่า1ทีไซส์ที่ละ10อันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะพี่ก็เติมพลังไปแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็เราจะได้คะแนนมาตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็มันจะมาสะสมขวามือประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคะแนนนะครับเนาะครบจนจำนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะได้ใน2ซุปผู้หญิงนะครับเนาะแล้วก็ระหว่างที่เราเดินทางนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของตัวละครนะครับเนาะบัตรอีโวฟรีอะไรฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะในตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล่องขวัญเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนนะครับก็คือสามารถรับได้นะครับเนาะก็หลังนะครับเนาะเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเนาะทุกคนอาจจะไม่สังเกตก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็กำลังเล่นกิจกรรมตัวนี้อยู่นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะโคตรสุดนะครับน้องๆเราก็โคตรโหดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆได้ของฟรีได้ชุดฟรีนะครับเนาะแล้วก็ได้บัตรอีโวฟรีๆนะครับได้ของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็อย่าลืมโหวตแล้วกันนะครับเนาะหมายเลข1กับหมายเลข2ที่พี่ให้โหวตนะครับเนาะเราก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรก็ขอพี่มาได้เลยนะครับเนาะถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า ถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะไม่ต้อง donate มาเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาดูคลิปพี่ให้จบนะครับเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะการสนับสนุนพี่ก็ง่ายประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับพี่ก็จะมีการแจกของคืนให้แบบฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าคืนความสุขให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็ขอบคุณที่ทุกคนมาดูนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย